สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมา ทำแกงป่านะคะ
แกงป่าอะไรครับ
อ๋อ แกงป่ากุ้งค่ะ
แกงป่ากุ้งเนาะ
ค่ะ
โอ้ก็ทำไมมาอยู่คู่ดอกไม้สวยเลยเนาะ
อ่าก็มาพอดีมาทำดอกไม้อยู่ค่ะ
อ
ถึงเวลาก็เลยเข้าครัวแล้วออก
ืม ก่อนก่อนเข้าครัวต้องสูดอากาศ
ก่อนเข้าครัวอ่า ต้องสูดอากาศก่อน
อืมอ้าวเดี๋ยวเข้าไปดูกันแม่บอก
เข้าไปดูก่อนนะคะ
อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะแกงป่ากุ้งนะแม่เนาะ
อ่า กำลังจะใส่กุ้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะใส่กุ้งแล้วสักแป๊บนึงก็ยกลงได้เลยค่ะ กุ้งจะได้ไม่ แข็งค่ะ เสร็จกะเพรา
โอ้กลิ่นขึ้นเลยนะแม่เนาะ
โอ้โหฉุนด้วย
แสบจมูกต้องวิ่งออกไปหายใจข้างนอกกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมให้แม่เปิดคลิปนะครับเพื่อนๆอืมแม่สนุกกับการทำแกงป่า ไล่ไข้หวัดได้เลยนะแม่เนาะ
อ่า สุกละ
ใส่กุ้งแป๊บเดียวก็สุกแล้ว โอ้ยสุกยังให้เดือดปุดๆให้ดูหน่อย
ให้เดือดก่อน เดือดแล้วก็ยกลงได้ละ
นะ
อ่า
กุ้งก็สุกเร็วอะเนาะ
อ้าวกุ้งสุกเร็วถ้าไว้นานแล้วมันกุ้งมันจะแข็ง
อื
เอาละเอาละ
ม เอาอย่าง
เอาเลย เสร็จ
โอ้โห วันนี้ลาบปากอีกแล้วครับท่านผู้ชม แกงป่ากุ้งเรา เปิดแฟลชหน่อยจะได้ชัดๆโอ้โห ไม่ได้โฆษณาหม้อนะ <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะกินแกงป่ากัน มาดูงานเสริมผมหน่อย <laughs> มะม่วงกวนนะเพื่อนๆ รสชาติอร่อยดีเยี่ยม โอ้โห พูดโฆษณาน่าดู ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะ ผมขายอยู่ที่กิโลละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ออเดอร์มาจากสุโขทัยนะครับ บ้านญาติกันเขาทำมะม่วงกวนขาย รสชาติอร่อย สนใจก็ช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับ ช่วงนี้แย่มากเลยอะ จะลองเงิน YouTube อย่างเดียวคงตายก่อนน่ะ ต้องขายมะม่วงกวน โอ้โหพูดน่าสงสารมากเลยอะ กระเสากระเสา acting น่าดู นะเพื่อนๆช่วยอุดหนุนผมหน่อย ช่วยผมหน่อยโอ้ ไม่ไหวแล้ว จนกว่าจะได้เงิน YouTube ผมตายก่อน มะม่วงกวนโลละร้อยแปดสิบท่านผู้ชม นี่นะครับ การบรรจุมะม่วงกวนของเรา ทำยังไงไม่ให้มือเลอะนะครับ <laughs> ผมไม่ได้ทำเองครับ ผมให้แฟนผมทำครับ ไม่เลอะครับ สะอาดนะครับเพื่อนๆ สั่งกันได้ มะม่วงกวน ค่าส่งนี่ต้องออกเองนะครับ มะม่วงกวนครับมะม่วงกวน มะม่วงกวนโลละร้อยแปดสิบครับมะม่วงกวน เลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ด้านนอกด้านในเสียงมอเตอร์ไซค์โคตรดัง อ้าวนี่นะครับเพื่อนๆแกงป่ากุ้งที่แม่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควันฉุยอยู่เลย ช่างน่ากินเหลือเกิน หิวหิวหิว บรรจุเสร็จใส่ถุงพร้อมส่ง อ่าเรากลับมาดู เมนูของเราวันนี้นะฮะ แกงป่าแม่เขาเพิ่มมาด้วยมะระผัดไข่พะละผัดไข่ อร่อยอร่อย แล้วส่วนอันนี้ ลูกตาลเชื่อมแก้เผ็ดโอ้โห อันนี้แฟนผมทำไม่ใช่แม่ เขาเก่งเรื่องของหวาน
ลอยแก้ว
ลอยแก้วตาลลอยแก้ว พูดไปเพื่อนๆก็รู้จักอยู่แล้ว เอาผมชิม นี้ให้ดูดีกว่าแกงป่ากุ้ง
ยอดมะพร้าว
แกงป่ากุ้งแม่เขาบอก ต้องพูดให้ครบนะยอดมะพร้าวอ่อนนี่ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนขอชิมกุ้งเดียวดีกว่า อืม อืม ขอยอดมะพร้าวอ่อนนะ อือหือ อร่อยสุดยอดเลย เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆไม่มีอะไรมากละขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ